สวัสดีชาวราศีเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 17 มิถุนายนนะคะ คุณได้ไพ่9ดาบกลับหัวนะคะ ส่วนเขาได้9คทาขึ้นมากลับหัวนะคะ วันนี้ความตึงเครียดนะคะ ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและก็คนรักของคุณนะคะ จะลดน้อยลงนะ ก็ไพ่ที่ไม่ดีนะคะ ขึ้นมาในตำแหน่งที่กลับหัวทั้งคู่ ตัวเขาเองก็เปิดใจมากขึ้นนะคะ ลดกำแพงในใจนะคะ หรือว่าลดทิฐิลงนะ ตัวคุณก็จะผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ อาจจะสามารถแก้ปัญหาอะไรนะคะ ในชีวิตคู่ได้ หรือว่าถ้าเป็นปัญหาส่วนตัวเนี่ยนะคะ คุณก็สามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนั้นได้เช่นเดียวกัน มีไพ่ It is safe for you to love นะคะ แล้วก็ไพ่ yes ตรงนี้ก็แสดงนะคะถึงความสำเร็จนะคะในชีวิตคู่ที่จะเกิดขึ้นนะคะ การตกลงกันได้ แล้วก็มันปลอดภัยนะคะที่คุณจะไปต่อนะคะกับคนรักนะคะ